เบิ่งติพี่น้อง หลานข้อย เบิ่งหน้าเพิ่นก็สิบูดๆ แน่เนาะ เพิ่นขับรถมาไกล เพิ่นขี้เกียจนั่งรถหลาย ตอนนี้เฮาเข้ามาตลาดแล้ว มื้อนี้เฮาสิพาหลานเฮามาซื้อของเล่น แล้วเฮาจะซื้อปลาแห้งไปใส่ห่อข้าวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดินเนาะทุกคน เฮาก็จะซื้อปลาแห้งไปใส่ห่อข้าวเนาะ ตัวนี้เฮาจะซื้อปลาแม่น้ำของเนาะ จะเป็นปลาเพี้ย เป็นปลาแม่น้ำของ แม่บ้านเฮาก็เลือกไปเลือกมา เลือกแล้ว เอ้า คือบ่เอา เอ้า ตอนนี้เฮาก็มาสิ เอ้า ตัวที่เลือกแล้วคือบ่เอา คือเอาตัวนั้น ว้าย แม่บ้านข้อยก็เลยเนาะ ซื้อแล้วเฮาก็สิย่างเลาะไปตลาดไปเรื่อยๆ ทุกคน เพื่อจะเห็นของเล่น ว้าย กบจะมาผูกแอวมันไว้จังซี้ ว่าเฮ็ดกบไว้ได้บ่อยากโกหรือบ่เด้ ว้าย สงสารแม่เนาะทุกคน อ้าว เจอแล่นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ตลาดนี้จะแม่นเอาแล่นมาขายดุจ้ะ ไปเลาะตลาดมาเมื่อยๆ ทุกคน ก็พาหลาน ว้าย จะมาแล่นอีกจังซี้เนาะ หลานข้อย ก็พาหลานมากินข้าว เพิ่นยิ้มได้ละ เพิ่นจะได้กินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวข้าพเจ้าสิขอไปตัวลาไปกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย